สวัสดีครับผม ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Bao rin นะครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ เป็นวันพุธนะ วันพุธที่ 11 พฤษภาคม บรรยากาศถนนหนทางนะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งพระนครนะ อยู่ถนนจักรพรรดิพงษ์นะครับ ด้านขวานี่จะเป็น โรงเรียนวัดสระเกศนะ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกแม้นศรีนะครับ ถนนบำรุงเมือง รถที่วิ่งมานี่มาจากทางเสาชิงช้านะครับ หัวมุมด้านขวานี่จะเป็นการประปานครหลวง เก่านะครับนี่ตึกพวกนี้นี่สร้างมา น่าจะเป็น100 ปีกันแล้วนะครับ ตั้งแต่พร้อมกับสมัยวัดภูเขาทองเลยนะ ที่เขาสร้างตึกพวกนี้นะครับ เป็นการประปานครหลวงนะ มี ถังน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ ตรงไปก็จะไปถนนวรจักรนะครับ ไปแยกวรจักร บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็บอกว่ามีฝนฟ้าคะนองกระจายนะครับ ทั่วกรุงเทพกันเลย ถนนวรจักรนะครับ ตรงนี้ มุ่งหน้าไปทางคลองถมนะครับ ภาพอาจจะมืดๆหน่อย ไม่มีแดดนะครับ อันนี้คือสี่แยกวรจักรนะครับ เลี้ยวขวาก็ไป แยกเรือนจำ ตรงไปก็ คลองถมนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นตลาดคลองถมนะครับด้านซ้าย คลองถมเซ็นเตอร์นะวันนี้ผมจะพา เลาะนะครับดูบรรยากาศในกรุงเทพ ฝั่งพระนครกันก่อนนะครับ ด้านซ้ายผมนะครับจะเป็นตลาดคลองถม ข้างหน้าจะเป็นแยกSAB นะครับ ตัดกับถนนเจริญกรุง ถนนวรจักรนะครับ ตรงไปก็จะเป็นถนนจักรวรรดิ จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนเจริญกรุง มาทางนี้นะครับ ไปทางวัดมังกรเยาวราชนะครับไปดู บรรยากาศกันนะครับวันนี้ เป็นวันพุธนะครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฝน ตกแน่นอนนะวันนี้ อันนี้คือถนนเจริญกรุงนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็จะเป็น ตลาดคลองถมนะครับ บรรยากาศของตลาดคลองถมก็ ยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่นะ9 โมงกว่านะครับ เกือบจะ10 โมงแล้วล่ะ อันนี้ก็คือแยกเสือป่านะครับ ถนนเสือป่านะ เลี้ยวซ้ายไปทางโรงพยาบาลกลาง เลี้ยวขวาก็จะเป็นถนนราชวงศ์นะครับไปทางท่าน้ำราชวงศ์ สำเพ็งเยาวราชนะครับ ตรงไปก็ ไปห้าแยกหมอมีนะครับไปหัวลำโพง วงเวียน22นะครับ จากแยกเสือป่านะครับถนนเจริญกรุงนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ นี่ครับถนนมังกรเลี้ยวขวา วัดมังกรนะครับอยู่ด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีวัดมังกรนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แยกแปลงนามนะครับนี่ ก็ออกมาจากเยาวราชเหมือนกัน ห้าแยกหมอมีนะครับข้างหน้านี้ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรพันธ์นะครับไปวงเวียน22ไปทางขวานะครับถนนเจริญกรุง เอียงขวาไปหน่อยหนึ่งนะครับมันเป็นห้าแยกนะตรงนี้ ผมก็มาส่งของให้ลูกค้านะครับวันนี้มาส่งของที่ตลาดโบเบ้นะครับส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับนะครับนี่มาทางนี้นะครับถนนเจริญกรุง เป็นสี่แยกนะครับแยกลำพูนชัยนะ ก็อยู่แถวแถว เยาวราชนะครับวงเวียนโอเดียนนะ นี่ครับที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัดไตรมิตรนะครับ ซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับ ด้านขวาเป็นวงเวียนโอเดียน ถนนเจริญกรุงนะครับมันจะทำให้สับสนนิดหนึ่งนะครับถนนเจริญกรุงเนี่ย มาสิ้นสุดตรงนี้นะ แต่ข้างหน้านู่นก็ใช่นะครับแต่มันเป็นวันเวย์แล้วทีนี้ บังคับให้เลี้ยวซ้ายนะครับมาทางนี้ มาถนนข้าวหลามนะตรงนี้นะครับ ถ้าออกซ้ายนะครับก็จะไปแยกหัวลำโพงเลยนะตรงนี้นะครับนี่ผมจะเลี้ยวขวา ไปทาง เจริญกรุงนะครับ อันนี้ จะเป็นถนนเลียบคลองนะครับคลอง ผดุงกรุงเกษมนะครับ ถนนนี้มันชื่อว่าถนนสุนทร โกษานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชื่อจะเหมือนวัดนะตรงนี้จะมีวัดอยู่วัดหนึ่ง ก็อยู่แถวๆตลาดน้อยนะครับตรงนี้เขาก็เรียกตลาดน้อยเหมือนกันนะ นี่ครับอ๋อถนนมหาพฤตารามนะครับนี่ชื่อวัดไม่ใช่ถนน สุนทรโกษานี่มันอยู่แถวคลองเตยนะ ถนนมหาพฤตารามนะครับ หน้าวัดพอดีเลย เลี้ยวขวานะครับไปทางตลาดน้อยนะครับสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ ถนนเจริญกรุงนะครับ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะ เขาก็จะบังคับให้เลี้ยวซ้ายอีกนะครับมาเข้าถนนสี่พระยา ครับถนนเจริญกรุงมันจะมีทั้ง วันเวนะครับแล้วก็ทูเว มาทางนี้ก็จะไปสามย่าน เป็นทางด่วนนะครับด้านบน สี่แยกมหานครสี่พระยานะครับข้างหน้า แยกมหานครสี่พระยานะครับ เลี้ยวขวามาทางนี้นะครับจะไป สุรวงศ์นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นถนนสุรวงศ์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่จะไปออก สีลมนะ เลี้ยวขวาก็ไปเจริญกรุง แยกมเหสักนะครับตรงนี้ เลี้ยวขวาไปขึ้นทางด่วนนะครับ ก็มาที่ถนนเจริญกรุงนะครับเหมือนเดิมนะครับ <laughs> จากจุดนี้ไปนะครับถนนเจริญกรุงก็จะวิ่ง เป็น two way นะครับวิ่งสวนกันได้ไปจนถึงนู่นเลย แยกถนนตกกันเลยนะครับ ตึกที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็เป็นสเตททาวเวอร์นะครับด้านขวาก็เป็นโรงเรียนอัสสัมชัญ ตรงนี้จะเป็นแยกบางรักนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะ เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นถนนสีลม เลี้ยวขวานะครับ ขึ้นสะพานกรุงเทพนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น สะพานพระราม 3นะครับ สะพานกรุงเทพนะครับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2500 นะครับพ.ศ. 2502 นะ ด้านขวาก็จะเป็นสะพานพระราม 3นะครับเป็นสะพานที่ ยาวนะครับ จาก ข้ามแยกถนนตกนะครับแล้วก็มาข้ามแยกบุคโล แล้วก็ไปข้ามแยกมหาสวรรค์นะครับไปลงนู่นเลยรัชดาภิเษก ไปเดอะมอลล์กันเลยนะครับ นี่คือสี่แยกบุคโลนะครับนี่ ถนนเจริญนครนะครับ เลี้ยวขวาก็ไป คลองสานนะครับเลี้ยวซ้ายไปลาดบูรณะ สี่แยกบุคโลนะครับนี่ ตรงไปก็แยกมไหสวรรค์นะครับ อันนี้คือแยกมไหสวรรค์นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายไปทางดาวคะนองนะ คลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป กับช่อง Bao rin นะครับพาเลาะกันวันนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ